อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ
อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะระอา
ทลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ
หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่ ฝันจะไกลกูไม่ท้อ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว
อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง
แม้เราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว
แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
โอ
โอเค
้
เอาละครับ อันนี้คือโชว์ชุดพิเศษนะฮะจาก
โชว์ชุดพิเศษ
7 ฤดูกาล
แชมป์7 ฤดูกาลของเรานะครับไล่ตั้งแต่ยุคแรกเลยนะฮะ
นะฮะ ครับ
ฤดูกาลที่1จังหวัดราชบุรีนะครับ
มีป้าพวงอยู่เนี่ยเห็นไหม
ก็มีป้าพวงมานะฮะสวัสดีครับ
นะฮะ
ฤดูกาลที่2เป็นนครสวรรค์นะครับน้องเทียนกับน้องนัท
นี่ น้องเทียนน้องนัทเนี่ยนะฮะ
นี่อยู่นี่นะ ฤดูกาลที่3เพชรบุรีนะครับบอล
น้องบอลโน่นน้องบอล
โจโส นะครับ
โสอยู่ไหนลูก
ฤดูกาลที่4 ยโสธรนะครับ
นี่
น้องปาแมกนัมโก้ครูจุนนะครับฤดูกาลที่5นครราชสีมานะครับหนุ่มต้องโบอยู่ไหนจ้า
ยโสธร นะ ฤดูกาลที่6ก็จะเป็นจากลพบุรีน้องพึ่งนี่แล้วก็นี่กลุ่มนี้นะชมพู่ก๊อฟ
ครับ ลพบุรีน้องพึ่งชมพู่ ก๊อฟบุญมี และฤดูกาลล่าสุดครับศรีสะเกษครับน้อง FM น้องก้อยน้องหมายน้องเอ็มนะครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะ
ทำไมเราพามาครับพี่
เพราะว่า ฤดูกาลต่อไปจะเป็นแชมป์เจ้าสังเวียนเราจะจับ
หลังจากวันนี้ฤดูกาลที่8รู้ผลปั๊บ
แชมป์ ครับจะเอา8ฤดูกาล
น้องๆเหล่านี้แหละ
มาปะทะกัน
โอ้โหแชมป์ชนกันเอง
แชมป์ชนกันเองเป็นแชมป์เจ้าสังเวียน
โอ้โห
นะ
ฤดูกาลหน้านี่ดุเดือดทุกคู่เพราะว่าทุกคู่เป็นแชมป์มาแล้ว
ใช่ นะฮะและตรงนี้นะฮะใครจะเป็นแชมป์วันนี้คะแนนเสียงทางบ้านขอปิดโหวตนะตรงนี้นะฮะเอาละครับ
นะฮะ ครับ ปิดแล้ว เอาล่ะรอลุ้นอย่างเดียวนะจะเพชรบูรณ์หรือจะพิษณุโลกเป็นแชมป์ฤดูกาลที่8 เดี๋ยวได้รู้กันแต่ตอนนี้เรา
ครับ ตอนนี้ เราไปดูก่อน
ย้อนไปดูครับว่าศรีสะเกษแชมป์ฤดูกาลที่แล้วเขาเอา
ครับ
500,000 ไปพัฒนาชุมชนอย่างไรบ้างนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้ง 4 คนนะครับก็ได้มอบเสียงเพลง และก็มอบเงิน 500,000 บาทให้กับโรงเรียนบึงมะลูวิทยาครับ
รางวัล 500,000 บาทที่ได้รับ เราได้นำไปจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนสำหรับนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้โรงเรียนบึงมะลูวิทยาเรียบร้อยแล้วครับ
ขอขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจและคะแนนโหวตทุกท่านนะครับ ที่มอบให้กับทีมจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณมากครับ
พวกเราชาวตำบลบึงมะลูสู้
เวลาแห่งการตัดสินมาถึงแล้วนะครับแชมป์ฤดูกาลที่8จะเป็นใครจะเป็นเพชรบูรณ์หรือจะเป็นพิษณุโลกครับ
เครียดนะพิษณุโลกนะฮะ
เครียดไหมเครียดไหม
ก่อนอื่นเรามาดูคะแนนจากคณะกรรมการของเราก่อนนะครับตรงนี้คณะกรรมการจะมีคะแนนสำหรับน้องดรีมอยู่ 10,000 คะแนน
ครับ ครับ ครับ
ท่านละ 2,000 คะแนนไปดูคะแนนกันนะฮะว่าสำหรับน้องดรีมจากพิษณุโลกนะครับได้คะแนนจากคณะกรรมการเท่าไหร่
ครับ
คือ
กรรมการพร้อมครับเชิญครับ
นะครับ
คะแนนเต็ม 10,000 นะครับ กรรมการท่านละ 2,000 10,000 ยังไงน่าจะได้ 9,000 ขึ้น มาแล้วครับ
9,630 คะแนนนะครับ
9,630 นะครับพิษณุโลก
เกรด A ทีเดียว
ก็ถือว่าเยอะนะฮะ 9,630 จ้าตื่นเต้นไหมครับ
เยอะเยอะเยอะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับคิดว่าไหวไหมครับ 9,600 น่าจะไหวนะครับมาดู
น่าจะไหวครับ
ได้
กรรมการนะฮะกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของน้องจา จากเพชรบูรณ์ คือ มี9 มี
โอ
9 มี 7
้ 9,700
9,790 คะแนน
โอ้ต้องบอกว่าวันนี้
คะแนนมาใกล้กันมาก
ใกล้กันมากฮะก็คือถ้าฟังจากกรรมการแล้วก็คะแนนที่วิ่งกันมานะฮะ
ฮะ
วันนี้จังหวัดเพชรบูรณ์นี่
มี 9980เอ้ย9890
ช นะไป60คะแนน
ฮะเพชรบูรณ์มี 9,890 คะแนนรวมนะฮะ
ถูกไหมฮะ นะฮะแล้วก็ทาง
พิษณุโลกมี 9,830
คือเพชรบูรณ์ชนะไป
60 คะแนน
60 คะแนนโอ้โหเอาละครับแต่ตรงนี้จะชนะได้ 500,000 หรือไม่อยู่คะแนนโหวต
อยู่ที่ทางบ้านแล้วครับ
จากทางบ้านนะครับ
จากทั่วประเทศนะครับคะแนนโหวตของเรา
เรามาดูคะแนนโหวตจากทางบ้านนะครับสำหรับจังหวัดพิษณุโลก คือ มาดูครับ
โอ้ใกล้กันมากใกล้กันมาก
ดูว่าได้เท่าไหร่นะฮะ
จะเอาโอ้จะโหวตกันถึง 500,000 เลยนะครับ โอ้โห มีเลข5มีเลข6
คะแนนโหวตสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่พิมพ์หมายเลขหนึ่งเข้ามานะฮะคือ 74,865 คะแนน
9ทางนี้นำอยู่ 60 เพราะฉะนั้นจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องการคะแนนโหวตจากทางบ้านนะครับ
ทำน้ำอยู่ 60
74,805 คะแนน
โอเค
74805 น้อยกว่านั้นแพ้ มากกว่านั้นเป็นแชมป์ฤดูกาลนี้ครับ
นั่นคือคะแนนโหวตจากทางบ้านนะที่
74,805 ต้องการ
74805 74805ต้องทำให้ได้นะฮะ
ดูเลขหลักที่3ให้ดีนะถ้ามันออกเลข8ขึ้นมานะ74805เพชรบูรณ์จะได้หรือไม่นะครับมาดูคะแนนโหวตของเพชรบูรณ์จากทางบ้าน
ต้องทำให้ได้
คือ ต้องการ 74,805 จะได้หรือไม่ อยู่ที่ท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับ ฟังกันไปแล้วชอบใครใครร้องดี74805 74805 7อะไรโอ้ เลขแรก เลขแรก ขาดไปนิดเดียว ขาดไปนิดเดียว
เพชรบูรณ์ต้องการ คะแนน 74,805 คะแนนแต่เพชรบูรณ์ทำได้เพียง 71,000 กว่าคะแนนเท่านั้นนะฮะ
ขาดไป 3,000
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผู้ชนะสำหรับฤดูกาลนี้นะครับจังหวัดพิษณุโลกครับ
สำหรับเพชรบูรณ์นะฮะถือว่าเราได้เหรียญเงินทำดีที่สุดแล้วนะครับรับเงินรางวัล 50,000 บาทครับ
50,000 บาทครับสำหรับเพชรบูรณ์
และตอนนี้
ผู้ชนะสำหรับฤดูกาลที่ 8 นะครับ จังหวัด
รับ
พิษณุโลกรับเงินรางวัลทั้งสิ้น
พิษณุโลก
500,000 บาทครับ และเชิญมารับถ้วยรางวัลได้เลยครับรางวัลแล้วนะครับเชิญครับ เป็นของคุณแล้ว และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณ
ทั้งสองจังหวัดด้วยนะฮะพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์
ได้ครับขอบคุณคณะกรรมการมากๆครับ
และขอขอบคุณคณะกรรมการทั้งห้าท่านสำหรับวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ และอย่าลืมสัปดาห์หน้าติดตามการแข่งขัน แชมป์เจ้าสังเวียน
ได้ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ
ครับพบกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญแชมป์เจ้าสังเวียนราชบุรี นครสวรรค์ เพชรบุรี ยโสธร นครราชสีมา ลพบุรี ศรีสะเกษ พิษณุโลกตอกย้ำความยิ่งใหญ่ใครจะเป็นแชมป์เจ้าสังเวียนกิ๊กดู๋สงครามเพลงนัดพิเศษคู่แรก แชมป์นครสวรรค์
ประสบการณ์การร้องของน้องดีขึ้น
เหลือกิน เกินตัวและไอ้ยะ
พบแชมป์นครราชสีมา
มีแต่คะแนนขึ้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 น รักษามาตรฐานของตัวเองไว้เหมือนเดิมนะคะ ถูกใจพี่นะถูกใจพี่
สัปดาห์หน้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงแชมป์เจ้าสังเวียน